สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ สร้างใบพัดกระป๋องนะครับโดยวันนี้เราจะใช้กระป๋อง น้ำอัดลมนะครับหรือกระป๋องเบียร์ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีแบบใบพัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องเตรียมแบบคือตัดกระดาษ A4 ออกนะครับให้ได้เฉพาะแบบนะครับจะเน้นขอบด้านหนึ่งเป็นขอบตรงนะครับ ขั้นตอนก็คือเราจะต้องทากาวนะครับ ลงบนกระป๋องนะครับ ผมใช้วิธีเอากาว ลาเท็กซ์นะครับผสมน้ำ นี่ครับไม่ต้องเยอะนะครับ ทาให้ทั่ว ผมผสมน้ำลงไปเพราะว่าจะให้มัน ไม่ข้นนะครับ ทาบางๆนะครับไม่ต้องให้มันหนานะครับ ถ้าไหนกาวมันเยอะไปก็ ลูบออกใช้มือนะครับผมใช้มือ ลูบออก ให้กาวมัน บางๆแต่ให้มันทั่วนะครับ ทากาวให้ทั่วเลย นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องเอาด้านหนึ่งที่มันตั้งฉากนะครับกับแบบใบพัดนะครับ จะมาเริ่มติดตรงเส้นนะครับเส้นข้างกระป๋องมันจะมีเส้นตรงให้นะครับผมติดลงไป ให้มันตรงเส้นนะครับ เพราะว่า มุมองศาใบพัดจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ ก็คือในการออกแบบนี้เราจะทำให้ แบบใบพัดเนี่ยเอียง15องศานะครับเวลาเรามาติดมันก็จะได้ องศา ไม่ขยับเคลื่อนที่นะครับ เนี่ยครับ พอติดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ กระป๋องที่ติดกับแบบใบพัด แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะใช้ ผมใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับหรือจะใช้กรรไกร ธรรมดาก็ได้นะครับผมใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับตัด แบ่งใบพัดก่อนนะครับ นี่ครับ ตัดออกจากกันแบบนี้นะครับ เราจะยังไม่ตัดละเอียดนะครับ ที่ผมใช้กรรไกรตัดกิ่งเพราะว่ามันมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะใช้กรรไกรธรรมดานะครับ ตัดแบ่ง แบบนี้นะครับ เนี่ย แบ่งออกมาเป็นใบเป็นใบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ มีตัวอย่างที่ผมตัดไว้แล้วนี่ครับ เราก็จะตัดออกมา จะได้หลายใบนะครับ เราทำไว้ทีละเยอะก็ได้นะครับ รวมทั้งใบของเครื่องบิน 3D นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ ติดใบ 3D ให้ดูนะครับ เพราะว่าวันนี้จะทำเครื่องบิน 3D ก็เลย เราทำใบ 3D ให้ชม ก็ใช้กรรไกรธรรมดานะครับ ตัดนะครับ ตัดตามเส้นนะครับ ตัดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ พยายามตัดให้ตามเส้นนะครับ มันจะได้ใบพัดจะได้เท่ากัน น้ำหนักก็จะได้ สมดุลนะครับ ทั้งสองข้าง อย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ต่อไป ก็จะมาเป็นการมาร์กจุดนะครับ มาร์กเส้นที่เรามันจะมีรอยเส้นนะครับ ทั้งสองแบบใบพัดนะครับผมจะทำเส้นผ่า กลางปีกแบบใบพัดแบบนี้นะครับ ของ 3D ก็มีนะครับ เพื่อที่จะ ติดไม้นะครับ ให้มันตรง วิธีการก็คือ ผมจะเอามาทาบกับ ไม้บรรทัดแบบนี้นะครับ กับฟุตเหล็ก ให้เส้น ตรงกับเส้นขอบไม้บรรทัดนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับด้านขึ้นมา ใช้ปลายคัตเตอร์นะครับ กรีดเบาๆนะครับ เบาๆนะครับ เอาด้านหลังนะครับ พอให้มันเป็นรอยเส้น นะครับ มันจะมองเห็นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ถ้าทำอย่าทำแรงนะครับ ถ้าเรากดแรง ใบพัดเราจะหักนะครับ เอาแรงขีดเบาๆ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ แกะแบบออกได้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ใบพัดแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ค่อยยาก ต่อไป อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือไม้จิ้มฟันนะครับ ออกมาเลย ไม้จิ้มฟันแล้วก็ ท่อแกนใสนะครับผมจะใช้ท่อแกนแบบใสนะครับ เจาะรูตรงกลางผมจะตัดมา1ชิ้น นะครับ มันจะเป็นท่อแกนสำหรับใส่ก้านใบพัดเจาะรูตรงกลาง1รูนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเลือกไม้จิ้มฟัน มาทำแกน นี่ที่มันพอดี เพื่อที่เราจะติดเข้าไปแบบนี้ครับ ต่อไปก็ใช้วิธีการบากไม้ ผมจะบากเข้ามา อยู่ที่2 เซนครึ่งนะครับ ก็ผ่าครึ่งเข้ามา ผ่าเข้าไปนิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับทำเหมือนกันครับ สองข้าง วัดระยะนะครับ2 เซนกดเข้าไว้กดให้มัน เวลาเราผ่าครึ่งเข้ามานะครับ เราจะได้ตัดออกครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใบพัดก็ พร้อมประกอบครับต่อไป คว่ำมันลงนะครับคว่ำมันลงติดเข้าไปกับด้านที่เราผ่าครึ่งนะครับ เสียบเข้าไปตรงกลาง หงายขึ้นมาแล้วก็ทาบไม้ลงไปจุดที่เราขีดนะครับ เรามาร์กไว้ให้มันตรงนะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดไว้ครับ ต่อไปจะติดกาวนะครับ ตรงโคนมันจะมีหนีบนิดนึงนะครับไม้จะหนีบไว้นิดนึงช่วยเพิ่มความแข็งแรงได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ามีทิชชู่เอาทิชชู่ซับออกครับ ก็จะรวดเร็วขึ้นทำเหมือนกันครับอีกข้างหนึ่ง คว่ำลงแล้วก็เสียบเข้านะครับเราจะผ่าเข้าไปนิดนึงตรงนี้นะครับตรงโคนมัน แล้วก็พลิกกลับมาด้านใน วางแนวไม้ให้มันตรงกับเส้นที่เราขีดนะครับ เหมือนเดิมครับ หยดกาว โอเค ซับกาวออกนิดหน่อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการวัดระยะนะครับ สมมติว่าเราต้องการใบพัดขนาด 7 นิ้วนะครับ แล้วก็วัด ที่ 3 นิ้วครึ่ง แล้วก็ตัดออกนะครับ ตัดออก เหมือนกันครับ สองข้าง 3 นิ้วครึ่ง โอเค จากนั้นนะครับก็เอา มาเสียบเข้ากับท่อแกนนะครับ สองข้างแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นใบพัดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ วัดมุมองศาใบพัดนะครับ โดยใช้เครื่องวัดมุมนะครับ สำหรับวิธีการ ใช้งานเครื่องวัดมุมนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกเราก็จะตั้งระยะนะครับ ระยะของ จุดกึ่งกลางใบพัดนะครับ คือจุด ที่เป็นท่อแกนใบพัดตรงนี้นะครับ ระยะที่เหมาะสมก็คือ เป็นระยะส่วนเราจะพิจารณาส่วนที่กว้างที่สุดของใบพัดนะครับหนึ่งในวิธีนั้นนะครับ หรือเอาอยู่กึ่งกลางของใบพัด เป็นหลักนะครับ กึ่งกลางหรือจุดที่มันกว้างที่สุด ใบพัดแต่ละรูปแบบก็จะมี ลักษณะแตกต่างกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม หรือจะเอาเกณฑ์ 1/3 ของใบนะครับ วัดจากโคนขึ้นไป ก็แล้วแต่นะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ ส่วนผมจะเอากึ่งกลางแล้วกัน เพราะว่าใบพัดของผมมันเป็นรูปทรงตรงนะครับ ความกว้างมันค่อนข้างเท่ากันสม่ำเสมอของใบ ก็ ถ้าวัดจากกึ่งกลาง มาก็อยู่ที่ประมาณ 6 เซนนะครับ 6 เซน ก็จะมาปรับเลื่อนตัวนี้มาไว้ที่ 6 เซนนะครับ ใบพัดแต่ละรูปแบบก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ สำหรับเครื่องวัดมุมตัวนี้นะครับ ก็จะ วัด สามารถใช้ได้กับ ใบพัดทุกรูปแบบเลยครับ โดยเฉพาะใบ F1D นะครับ ที่จะมีแกนลวดติดกับใบพัดมาเรียบร้อยก็มาแปะลงตัวนี้จะมีแม่เหล็กนะครับ ส่วนใบ ตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปเลย นี่รูที่เราเจาะไว้แล้วนะครับ หลุดข้างหนึ่งไม่เป็นไร ทีนี้ มุมใบพัดนะครับเราตั้งมาที่ องศาที่เราต้องการนะครับ สำหรับตัวนี้ผม ต้องการ มุมใบพัดอยู่ที่35องศานะครับก็ตั้งมาที่เลข35นะครับเครื่องวัดตัวนี้จะดูใช้งานง่ายเพราะว่าองศามันตรงนะครับไม่เหมือนกับเครื่องวงกลม ผมปรับมาที่35องศานะครับ แล้วก็ ให้เอา เนี่ย ใบพัดนะครับมาวาง ให้ขอบบนขอบล่างนะครับมัน มาชิดกันพอดีกับ ตัววัดองศานะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นก็ หยดกาว ง่ายครับ เนี่ยกลับทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับ ย้ำว่า2ใบนี้ใบ2ด้านเนี่ยต้ององศาเท่ากันนะครับถ้าองศาไม่เท่ากัน ใบพัดเราเวลาบินเครื่องบินเราจะแกว่งนะครับได้ที่35องศานะครับดู จุดนี้มัน ให้มันชิดทั้งสองด้านนะครับ หยดกาวครับ นี่ทิ้งไว้สักพักให้ กาวมันแห้งนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันวางตั้งได้ครับเครื่องวัดมุมตัวนี้ ถ้ากาวแห้งแล้วเราก็ ต่อไปจะเป็นการล็อกมุมนะครับการล็อกมุมใบพัดจะใช้เข็มหมุด ปักลงไปนะครับสำหรับวิธีของผม ไม่มีเข็มหมุดผมก็ใช้ตะปูเข็มแล้วกันนะครับ ใช้คีมจับใกล้ๆนะครับเว้นไว้สักประมาณ 2-3 มิลลิเมตรนะครับ ไม่ต้องกลัวปักมือครับเราจะไม่ต้องเหลือไว้เยอะนะครับแล้วก็ จับใกล้ๆแบบนี้ครับกดลงไปแล้วครับปักให้ผ่านเนื้อพลาสติก ท่อแกนตอนนี้ปักเข้าไปผ่านเนื้อไม้นะครับ ปักให้พออยู่ก่อนนะครับแล้วก็ตัดออก จากนั้นเราก็ใช้คีมครับ กดให้มัน ปักเข้าไปผ่านเนื้อไม้นะครับ ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะครับ จับใกล้ๆนะครับไม่ต้องกลัวปักมือครับ ว่าเราไม่ได้จับยาว พอปักเข้าไปให้มันอยู่แล้วก็ตัดออกนะครับ ให้มันเหลือออกมาประมาณสัก2 มิล 3 มิลนะครับแบบนี้นะครับ ก็ใช้คีมนะครับกดปักเข้าไป เนี่ยนะครับ เราก็จะได้มุมองศาที่ถาวรไม่เคลื่อนนะครับถ้าเราไม่ล็อกมุม เวลาเราบินไปมันอาจจะหลุดได้นะครับมุมอาจจะคลาดเคลื่อนได้ถ้าเราล็อกมุมก็ มาวัดดูองศาอีกทีนึงนะครับ35โอเค วัดอีกด้านหนึ่งนะครับ35 องศาโอเคพอดีนะครับ เราก็จะได้ใบพัดนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นใบ 3D นะครับมุม 35 องศาก็ใช้ปากกาเขียนโน้ตไว้โอเคครับสำหรับวิธีการทำ ใบพัดกระป๋องก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ